ดาว Fenris เป็นดาวประเภท Dead World ใน Segment Obscurus ทำนองเดียวกันกับดาวคาริบัน คือเป็นดาวประเภทที่มีสัตว์ร้าย และอาจจะเป็นผลข้างเคียงจากพลังงาน Chaos เนื่องจากอยู่ใกล้ Eye of Terror เหมือนกัน ว่ากันว่าเผ่ามนุษย์มาจับจองพื้นที่ทำกินที่ดาวดวงนี้ตั้งแต่สมัย Age of Technology แล้วครับ ในตอนแรกเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายบนพื้นผิว เผ่ามนุษย์ที่มาได้ขุดลึกลงไปในพื้นดินสร้างที่อยู่อาศัย แต่ปัจจุบันในเกมเมืองใต้ดินอันนี้ได้กลายเป็นสถานที่ต้องห้ามไปแล้วบ้างก็ว่าที่เมืองนี้ถูกปนเปื้อนพลังงาน Chaos บ้างก็ว่ามีอาวุธมหาปลัยติดตั้งพร้อมโจมตีผู้ใดก็ตามที่เหยียบเข้าไป และจากคำสั่งของ Primarch Leman Russ ไม่รู้ว่าเมาแล้วแพร่มหรือว่าเป็นเรื่องจริง Leman Russ บอกว่ามันมีสัตว์ประหลาดอยู่ในนั้น แถมถ้ามนุษย์คนไหนเข้าไปอยู่ในเมืองอันนี้นานวันเข้าก็จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนกัน แคปซูลของ Primarch Leman Russ มาตกที่ดาว Fenris กลางป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและถูกฝูงหมาฝูงหนึ่งรับอุปการะในฐานะบุตรบุญธรรม ก็จะมีแม่เลี้ยงเป็นหมาแล้วก็มีพี่น้องเป็นหมาอีกสองตัวอยู่ในฝูงหมาป่า อยู่มาวันหนึ่ง Leman Russ และฝูงหมาป่าของเขาก็ได้ออกปล้นสะดมหมู่บ้านมนุษย์ แม่งเรื่องจริงหรือคนเล่าแม่งเมากันแน่วะ ฝั่งกษัตริย์มนุษย์ก็สั่งทหารออกมายิงฝูงหมา Leman Russ ถูกจับมัดก่อนที่กษัตริย์จะรับเขาไปอุปการะต่อ ต่อมาไม่นาน Leman Russ ก็เลิกหอนแล้วก็หัดพูดภาษามนุษย์ แถมยังเชี่ยวชาญวิชาขวานและก็ดาบแต่ในช่วงแรกๆนี่ Leman Russ ยังคิดว่าตัวเองเป็นหมาอยู่นะครับ แต่นานวันเข้าสังคมมนุษย์ก็เริ่มหล่อหลอม และเมื่อกษัตริย์ที่รับอุปการะสิ้นพระชนม์ Leman Russ ก็ได้ปกครองบัลลังก์ต่อทันที ต่อมาไม่นานปีที่ แปดร้อยสิบเก้า ในสหัสวรรษที่ สามสิบ ก็ได้มีบุคคลปริศนามาบอก Leman Russ ว่ากูนี่แหละคือสุดยอดมนุษย์ผู้อยู่เหนือมนุษย์ทั้งปวง และมึงต้องมารับใช้กู Leman Russ ได้ยินก็สวนทันทีไอสัตว์โมมึงโมแล้ว ถ้ามึงคิดว่ามึงแน่จริง งั้นไอ้คนเหนือมนุษย์มึงมาแข่งกินจุกับกู ลีลาไม่ต้องนะกินเยอะอย่างเดียว และการแข่งขันกินจุชายปริศนาแพ้ครับ เพราะ Leman Russ แม่งสวบเอาสวบเอา ต่อด้วยการเปิดเหล้าขาวดังป๊อกแล้วบอกแข่งเป๊กเหล้ากัน ชายปริศนาก็เมาน็อกอีก ต่อมา Leman Russ ก็ท้าสุดยอดมนุษย์ต่อสู้ และสองคนก็ตีกันอย่างดุเดือดยาวนานกว่าหลายชั่วโมงจนสุดท้ายชายปริศนาก็หลังแหวน Leman Russ จนล้มลงไปกอง ใช่แล้วครับ สุดยอดมนุษย์คนนี้ก็คือจักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาตินั่นเอง และจักรพรรดิก็ได้มอบตำแหน่ง Primarch ลำดับที่สองและ Space Marine Legion ที่หกให้เขาปกครอง และในคลิปนี้คนรักแมวจะมาเล่าถึง Primarch Leman Russ ขุนศึกพันหมาแห่งจักรวรรดิมนุษย์ใน Warhammer สี่สิบ เค ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับ กด pause เพื่อสแกน หรือโอนตรงเพื่อสนับสนุน ไม่ทันยังไงใต้ description มี ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ Space Marine Legion ที่ หก ในช่วงสงครามรวมชาติ Space Marine Legion นี้ ส่วนใหญ่ถูกเกณฑ์มาจากชนเผ่าที่ดุร้ายหัวรุนแรง เป็นชนเผ่าในเทอร่านะครับ ซึ่งลักษณะการจ่ายภารกิจของทางจักรวรรดิสำหรับ Legion ที่ หก ก็จะคล้ายกับ World Eater ของ Primarch อันกอนครับ คือไม่ได้เข้าร่วมในสมรภูมิช่วงแรก แต่เข้าประจำการช่วง Great Crusade เลย และเมื่อออกตะลุยสงคราม Great Crusade ไม่นาน Space Marine Legion ที่ หก ก็ได้ชื่อว่าเป็นตัวแทนแห่งความหวาดกลัวและการแก้แค้น ผู้ใดก็ตามที่ได้ต่อสู้กับ Space Marine Legion ที่ หก ผลของการต่อสู้นั้นมีเพียงอย่างเดียวก็คือความพ่ายแพ้ Legion ที่ หก นี่เสียอย่างเดียวครับ คือไม่ค่อยมีระเบียบวินัย Astartes แต่ละคนมีความเป็นปัจเจกสูง หมวกเมิกนี่ไม่ค่อยจะชอบใส่แถมยังชอบเมาค้างมาทำงานอีก และหลังจาก Primarch Leman Russ เข้ามารับตำแหน่งเขาก็ได้เปลี่ยนชื่อ Space Marine Legion ที่ หก เป็น Space Wolf และออกตะลุย Great Crusade ในนามของจักรวรรดิ Imperial of Man หลังจากจักรพรรดิค้นพบ Primarch ยอดชายเฟอร์รัสมานัดไม่นาน ค้นพบคนแรกในฮอรัสใช่ไหม คนที่สองก็ Leman Russ คนที่สามเฟอร์รัส ตอนนั้นมี Primarch แค่สามตน ไม่รู้ปีไหน Space Wolf Space Marine Legion นำโดย Primarch Leman Russ ก็ได้บุกเข้าตีดาวที่ชื่อว่าโนวาโบลิเลีย ดาวดวงนี้ปกครองโดยซีนอสเผ่าหนึ่งครับ ชื่อว่าโนแมน และชนชั้นทาสของดาวดวงนี้ก็คือเผ่ามนุษย์ครับ ซึ่งในภารกิจปลดแอกเผ่ามนุษย์ที่ดาวโนวาโบลิเลีย Primarch Leman Russ ก็ได้ค้นพบ เอส ที ซี สมัย Age of Technology เป็นแบบแปลนรถถังสมรรถนะสูงสร้างง่าย แถมยังขับเคลื่อนด้วยการใช้เชื้อเพลิงได้ทุกชนิด เก้าหนึ่งเก้าห้า เบนซิน แก๊สโซฮอล์ดีเซล น้ำมันพืชเติมปุ๊บ วิ่งได้ทันที อีกทั้งยังทรงพลังมีพลังในการทำลายล้างสูง หลังจากส่งแบบแปลนรถถังอันนี้ให้ทางจักรวรรดิจักรวรรดิก็ได้ตั้งชื่อรถถังอันนี้ว่ารถถัง Leman Russ เพื่อเป็นเกียรติกับ Primarch Leman Russ ที่เป็นผู้ค้นพบและได้พัฒนาเกิดเป็นรุ่นย่อยอีกหลายรุ่น สามารถติดปืนได้หลากหลายชนิดเพื่อให้เหมาะแก่การใช้งานทุกสถานการณ์ ต่อมาปีที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ ในสหัสวรรษที่ สามสิบ Primarch Leman Russ และ Primarch ไลออนเอลจอห์นสันก็แพ็คคู่กันไปจัดการดาวอาณานิคมมนุษย์ดวงหนึ่งที่ชื่อว่าคูราน คูรานนี่เป็นดาวอาณานิคมมนุษย์ที่แข็งข้อครับ และดาวคูรานเนี่ยเทคโนโลยีมันล้ำหน้ามากครับแต่สุดท้ายตัวหัวหน้าของคูรานก็ถูกไลออนเอลจอห์นสันสังหาร แต่ Leman Russ ที่ไปด้วยกันก็คิดว่าไลออน last shot ตัวเอง ก็เลยเปิดหน้าไลออนไปหนึ่งที ก่อนที่สอง Primarch จะตีกันสุดท้ายก็หาผู้ชนะไม่ได้ และการตีกันที่ดาวคูรานอันนี้ก็ได้สืบทอดเป็นประเพณีของทั้งสอง Legion ว่าทุกครั้งที่สอง Legion นี้ Dark Angel กับ Space Wolf มาเจอกัน ทั้งสอง Legion ต้องส่งตัวแทนมาใส่เดี่ยวกันเหมือนเมื่อครั้งที่ Primarch เคยตีกันและทำเป็นประเพณีต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันในเกม ในช่วง Horus Heresy มอคดอซิกจิไลท์ที่ปรึกษาขององค์จักรพรรดิก็ได้มอบหมายให้ space wolf คอยเฝ้าดูแล Legion ต่างๆเพราะเขาได้ข่าวว่ามีคนทรยศและต่อมาแมกนัสก็ทะลุวังไปเตือนจักรพรรดิจนห้องบัลลังก์ทองชิบหายจักรพรรดิก็ส่ง space wolf นำโดย Primarch Leman Russ ไปจับตัวแมกนัสซึ่งตอนนั้น Leman Russ ยังไม่รู้นะครับว่าฮอรัสทรยศและความซวยก็คือพระราชโองการที่ส่งมาไปถึงฮอรัสก่อนครับฮอรัสก็เลยโทรไปบอก Leman Russ ว่าจักรพรรดิสั่งให้ประหารแมกนัสเพื่อจัดฉากดึงแมกนัสเข้า Chaos ซึ่งก็สำเร็จครับหลังจากแมกนัสและพวกเข้าไปใน Warp Primarch Leman Russ และคณะก็กลับเทอร่าซึ่งระหว่างทางกองยานของ Leman Russ ก็ถูก Alpha Legion ของแฝดนรกโจมตีแต่สุดท้ายก็กลับถึงเทอร่าครับแต่กลับไปอยู่ไม่นาน Leman Russ และพวกก็เดินทางออกจากเทอร่าเพื่อตามกระทืบฮอรัสก่อนที่ฮอรัสจะบุกมาถึงกะว่าถ้าเกิดฆ่าฮอรัสได้สงครามปิดฉากก็จะไม่เกิดขึ้นซึ่งผลก็คือ Leman Russ ถูกฮอรัสกระทืบจนโคม่าก่อนจะฟื้นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองอยู่ที่ดาวเดลิเวอร์แลนด์ของ Primarch คอวัคคอแรกซึ่งช่วงนั้นนี่เป็นช่วงที่ไลออนเอลจอห์นสันกำลังไล่ทำลายดาวของพวกฝั่งกบฏและหมายตาเดลิเวอร์แลนด์ของ Primarch คอวัคคอแรกเอาไว้เพราะในช่วงท้าย Raven Guard Space Marine ไม่ได้ส่งคนเข้าร่วมสงคราม Primarch ไลออนเอลจอห์นสันเลยเข้าใจไปว่าคอวัสคอแรกก็น่าจะทรยศเหมือนกันแต่ความจริงคือ Raven Guard ตายห่านเกือบหมดแล้วที่สมรภูมิดาวอิสวานเคราะห์ดีที่ Primarch Leman Russ มาห้ามไว้แล้ว Primarch Leman Russ กับ Primarch ไลออนเอลจอห์นสันก็ร่วมมือกันทำลายดาวกบฏที่เหลือด้วยกัน ต่อมาหลังจากจบสงคราม Horus Heresy ปีที่ สองร้อยสิบเอ็ด ในสหัสวรรษที่ สามสิบเอ็ด ที่ดาว Fenris ก็ได้จัดงานเลี้ยงขึ้นเป็นงานเลี้ยงเนื่องในวันครบรอบตอนที่จักรพรรดิเป็นง่อยอยู่บนบัลลังก์ซึ่งหลังจากจบงานเลี้ยงอันนี้ Primarch Leman Russ ก็ได้หายตัวไปและไม่กลับมาอีกเลยจนถึงปัจจุบันในเกมบ้างก็ว่า Primarch Leman Russ หายตัวเข้าไปใน Warp ผ่าน Eye of Terror บ้างก็ว่า Primarch Leman Russ เดินทางออกตามหาวิธีรักษาจักรพรรดิและทุกๆปีในวันครบรอบที่จักรพรรดิขึ้นบนบัลลังก์เหล่า Space Wolf Space Marine ก็จะจัดงานเลี้ยงรอการกลับมาของ Primarch Leman Russ อยู่เสมอจนถึงปัจจุบัน